แน่นฟิตกระชับมัดใจผัว เบิ้งให้จบ เขาป่าเขาป่า <laughs> ฟึบ สวัสดีครับ อีสานบ่เจ้าครับ มาสองคนอโลนเขาป่า เอาคือบ่หวัดดีเพื่อนอะไร
สวัสดีค่ะ
<laughs> ตามหาสมุนไพรแต่งแต่ พ่อปู่แม่ย่าเฮาพาเฮ็ดมานะพี่น้อง ของดีสำหรับผู้หญิงที่ผ่านการมีผัวมาแล้ว <laughs> แห่งคนที่มีลูกมีเต้าเรานั่นนะแห่งถือใจคักคลิปเนี่ย <laughs> แต่ผู้ชายก็เบิ่งได้นะพี่น้องนะ เพราะว่าถ้าของผู้หญิงดี ผู้ชายก็ดีนำดีจังไดวะติ <laughs> ถ้าของเขาฟิต ถ้าของเขาแน่น ก็หมายถึงว่าของเจ้าใหญ่ <laughs> แบบว่าช่องคลอดเพิ่นฟิต เพิ่นแน่นจังซี่ ความสุขของครอบครัวมันก็สิเกิดขึ้น แม่นบ่มาเข้าเรื่องเลย สมุนไพรตัวนี้ซอยกระชับช่องคลอดหลังจากออกลูก ซอยบีบมดลูกให้แห้ง ซอยเฮ็ดให้มดลูกเขาอูเร็ว ซอยสมานแผลหลังจากที่เขาออกลูกแล้วนั่นนะพี่น้องนะ อันนี้เฮ็ดให้แผลหายได้เร็วมากเลยบ่แม่นแต่เท่านั้น ยังซอยเฮ็ดให้กล้ามเนื้อบริเวณช่องคลอดให้แน่นให้ฟิต ให้ฟื้นโตได้เร็ว สุดยอด อยากเอาใจผัว อยากมัดใจผัวด้วยตัวเจ้าของเอง ตามไปพูนอุดรูด <laughs> นี่ครับหญ้าธรรมดาอยู่ในป่าบ่ได้ปลูกนะครับ เต็มอาญะเลยนะครับนี่แมนเบิดหอนกฮูกสระอี ยุบ ยุ่ม ฟิต นี่แหละครับหญ้าลีแพร ถ้าผู้เฒ่าบ้านเฮาสีเอิ้นต้นหญ้าหออีอี ยุ่มหยะ <laughs> หญ้าอีหยังละ หญ้า <laughs> นั่นแหละครับ หญ้าลีแพร <laughs> เพื่อความสะดวกขอเอิ้นหญ้าลีแพรนะครับ ให้เบิ่งลักษณะส่วนต่างๆนะพี่น้องรากก็สิเป็นฝอยๆจังซี่ลำต้นก็สิจังซี่แหละนะครับ เป็นตระกูลเดียวกับไผ่บ้านไผ่ต้นไผ่นะพี่น้องนะตระกูลไผ่คือวานั่นแหละนะครับ ใบก็สิ ลักษณะนี้แหละ ดอกมันก็สิออกเป็นฝอยๆคล้ายๆดอกหญ้าทั่วๆไปนะพี่น้องเท่านั้นเอง ผู้หญิงคนใดอยากให้ช่องคลอดฟิต มัดใจสามี หรือว่าตามอาการต่างๆที่อีสานพระเจ้าบอกไปแล้วนั่น มาฟังวิธีเฮ็ดวิธีกินได้เลย เดี๋ยวสิให้อีหล่าโลกเด้อโลกเมลาโลกดีๆโลกดีๆ
นี่ค่ะ ถอนง่ายค่ะ
อ่าเป็นปลาเลยนะพี่น้องนะ พึดเลย
นี่
<laughs> อาญะ หนึ่งอาญะนะครับ นี่แหละหญ้าลีแพรหรือว่า <laughs> กินสดก็ได้นะพี่น้อง เอานี่ไปลวกกินซื่อๆก็ได้นะครับ เอายอดมันเนี่ย หรือว่ากินสดก็ได้นะครับว่าเป็นอย่างนะครับ ก็สิออกซื่อๆนี่แหละ คือหญ้าธรรมดานี่แหละ หรือเอาไปล้างน้ำให้สะอาด แล้วก็ตากแดดให้แห้ง เอามัดเป็นก้อนเป็นก้อน แล้วไปต้มเฮ็ดเป็นน้ำสากินนะพี่น้องนะจากมัดประมาณจากกำมือนึงเอาไปต้ม น้ำกะปะกะประมาณเอาให้มันท่วมสมุนไพรเท่านั้นเอง หรือว่าสิเอาคั้นน้ำสดแล้วก็ไปทาหม่องช่องคลอดบอกมันเฮ็ดให้มันกระชับนะพี่น้องทาได้เลยบ่เป็นอย่างนะครับบ่มีอันตรายใดๆทั้งสิ้น หรือให้มันแห้งแล้วก็เฮ็ดเป็นฝุ่นน้อยๆเอาไปอังไฟไฟจุดแล้วก็เอาคุ้มโป่งเลย <laughs> แบบคุ้มโป่งน่ะนะ <laughs> เข้าใจ <laughs> หรือสิเอาไปต้มแล้วก็เฮ็ดเป็นโคมเป็นกระโจมอหย่างนะพี่น้องเขาไปอบอยู่ในนั่นนะก็ผิวก็สีดีไปน้ำนะผิวก็สีเต่งตึงไปน้ำด้วยไอ้เนี่ยหญ้าลีแพ้นี่สรรพคุณดีอีหลีนะครับ นี่เป็นภูมิปัญญาที่ดีอีหลีนะพี่น้องตั้งแต่พ่อตั้งแต่แม่เขาพาเฮ็ดนะครับ ผู้ใดลูกสามลูกสี่ <laughs> อยากสาวอยากฟิตอยากเปี้ยอยู่ตลอดนะพี่น้อง ลองหามาเฮ็ด ของดีบ่จำเป็นต้องใส่ของแพง หาจังซี่ก็ได้อยู่ทั่วไป ขอให้หาเท่านั้นเอง อยากสาวอยากฟิตอยู่ตลอดต้องหญ้าลีแพ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> พักยกพี่น้องเอ้ยเมื่อย <laughs> ไก่จังซี่แหละชีวิต ทำดีๆ <laughs> เมื่อยเมื่อยไก่จังซี่อ่ะพี่น้องเนาะฝนมันตกคำหลบฝนอยู่ได้เนี่ย <laughs> เปียกเบิด <laughs>